สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวปุ้นซาวนะคะ ข้าวปุ้นซาวแบบสำเร็จเขาเฮ็ดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้น้ำหยัง น้ำขิงมั้ง ใส่น้ำขิงนิดหน่อยอะ เพื่อความแซ่บนัว มื้อนี้บ่ใส่บักพริกป่นนะคะ เพราะว่าน้ำซาวเขาใส่บักพริกเรียบร้อยเด้อพี่น้องค่ะ ขออนุญาตลองซ้อนเบิ่งก่อน ถ้าซ้อนบ่ถนัดก็จั่งใส่มือนะคะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจครีมทาฝ้านะคะ ครีมสลายฝ้าหน้ากระจ่างใสนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเบิ่งได้ก่อนนะพี่น้องค่ะ นัว แซ่บ ครีมราคาเก่าราคาเดิมนะพี่น้องค่ะ ราคาทองขึ้นแต่ว่าราคาครีมบ่ขึ้นนะคะ พี่น้องอยากใช้ครีมของแท้นะคะ อย่าเห็นแก่ของถูกเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวบอกไว้ ณ ตรงนี้นะคะ ราคาครีมต่ำกว่า 150 ให้การันตีได้เลยว่าของปลอมล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง อยากหน้าสวยหน้าใสอย่าเห็นแก่ของถูกเด้อค่ะ บางคนไปซื้อในช้อปปี้ ลาซาด้านะคะ เห็นราคาบ่ถึง 100 ว่าซั่น เตรียมตัวหน้าพังในระยะต่อไปได้เลยค่ะ คันอยากได้ของแท้นะคะ จากบริษัท จากเจ้าของแบรนด์โดยตรง สามารถทักสอบถามได้ค่ะพี่น้อง ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าใช้ของปลอมคืนเงิน 100 เท่าเลยพี่น้อง อร่อยมาก โอ้ย คันจมูก อร่อย กินกับแคบหมู เข้ากันแฮง ซดน้ำพี่น้อง แซ่บ เอาล่ะพี่น้องคะ ฟ้าวกินฟ้าวแล่นนะคะ กินยามใดก็แซ่บนัวยามนั้นพี่น้อง ข้าวปุ้นนะคะ ข้าวปุ้นเส้นสดนะคะ กับน้ำข้าวปุ้นซาวนะคะ ใส่น้ำขิงนิดนึงพี่น้อง แซ่บนัวค่ะขนาด สำหรับมื้อนี้ผู้ใดอยากกินนำนะคะ ตามเมนูนี้ก็ไปลองจัดเบิ่งพี่น้องค่ะ เมนูง่ายๆ แต่ว่าแซ่บแฮงพี่น้องค่ะ ลองเบิ่งนะคะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วค่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ